สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมซีรีส์ของเราวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดพัฒนาทักษะการเขียนภาษาอังกฤษคัดอังกฤษเล่ม 1ค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆค่ะ เปิดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอตัว A ตัว B ตัว C ตัว D ตัว E ตัว F ตัว G ตัว H ตัว I ตัว J ตัว K ตัว L ตัว M ตัว N ตัว O ตัว P ตัว Q ตัว R และวันนี้นะคะคำของเราก็คือหน้าที่ 22 ตัว S รูปงูนะคะ Snake งู ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอเลยค่ะ จับดินสอให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเด็กๆเห็นจุดไหมคะ เด็กๆจุดที่ด้านบนค่ะ โค้งลากตามเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัว S ค่ะ ไปนะคะ เด็กๆไปที่หน้า 23 ค่ะ ตัว T Tiger นั่นเองค่ะ รูปเสือ เด็กๆหยิบดินสอค่ะ ลากเส้นตรงจากด้านบนก่อนนะคะ ลากจากบนลงล่างค่ะ เราได้ตัว T แล้วค่ะ เด็กลากเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆวางดินสอจากนั้นระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ